รถเมล์นะครับ เก็บสีริ้วรอยแมวข่วนมาจากศูนย์โตโยต้านะครับ เปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยน คิ้ว รีด น้ำที่ประตูนะครับยางหลังคา ยางรถนี่ก็ใหม่ครับ ครับ ตุ้มยังอยู่เลยนะครับ ยางมิชลินนะครับ สีครับ คือเราเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถไม่ได้มีอุบัติเหตุนะครับเดิมทั้งคันครับ รับประกันความเดิมให้แน่นอน ไม่เคยมีเฉี่ยวชนเลยนะครับเดิม เดิมทั้งคันครับ ยางใหม่นะครับ สีนี่เก็บริ้วรอยจากศูนย์โตโยต้านะครับอันนี้สติ๊กเกอร์ก็ของแท้ นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายของใหม่ใหม่ทั้งหมดครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกคลัตช์ โช้ค 100% นะครับดู แชสซีนะครับดูแผงตั้งท้ายนะครับ เดิมนะครับรถเดิมๆครับ โอเค ตั้งท้ายครับรถเดิมๆนะครับ อันนี้ กล้องมองหลัง จอ Android เพจอาร์คเดิมจากโรงงาน ฝั่งนี้ครับ ครับยังอยู่ครบ โอเคครับเดิมๆครับ ดูแชสซีนะครับ แชสซีปกติ นะครับ เปิดดูด้านใน อันนี้ปูพรม6มิติ ส่วนเบาะเนี่ยหุ้มใหม่นะครับ หุ้มมาเป็นหมื่นนะครับ สวยนะครับ ครับ อันนี้จอ Android โอเคครับด้านในครับ ภายในเครื่องเกียร์เบรกคลัตช์ โช้ค หรือต่างๆเนี่ยผม เก็บให้มันใหม่และพร้อมใช้งานให้เหมือนป้ายแดงนะครับ คันนี้ทำไปหมดไปเป็นแสนนะครับ รถเดิมนะครับไม่เคยชนครับเราปั้นให้ใหม่ อันนี้เล่มทะเบียนนะครับ แต่คันนี้ ของผมเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนสลับเลขทะเบียนบ่อยมากครับ พอดีเราเอาทะเบียนมาเก็บไว้เปลี่ยนบ่อยมาก ภาษีไม่ขาดนะครับ โอเคอันนี้หน้า18ครับ รถคันนี้เล่มเต็มนะครับผมสลับเลขมา หลายครั้งมากนะครับแต่ไม่ใช่เล่มสูญหายครับจัดไฟแนนซ์ได้ปกติทุกอย่าง เปิดฟัง เดี๋ยวนะฮะ สวยครับ ไฟหน้าไฟท้ายนี่ เปลี่ยนเพื่อความใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ 100% ของแท้ทุกชิ้นนะครับรถไม่เคยชนแต่ว่าเราเปลี่ยนให้ ดูใหม่ อันนี้แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับข้างในยังเป็น เห็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่นะครับ รถเดิมนะครับไม่เคยมีชนนะครับ ให้ดูตามในซอกนะครับ ของเดิมครับอันนี้มี เก็บสีริ้วรอย นะครับสีดำอุดไม่ได้ครับต้องทำสีครับเก็บสีริ้วรอยมา ดูน็อตนะครับน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ของเดิมครับ เดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยครับ ครับเครื่องแห้ง เครื่องสมบูรณ์ 100% ครับไม่มีรั่วมีเยิ้มครับ คันนี้ดูแลดีมาก นะครับอันนี้คานครับหม้อน้ำ ดูนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ นะครับอยู่ครบเดิมทุกจุดนะครับแผงตั้งไฟหน้าดูครับ อันนี้อยู่ครบนะครับครบหมดนะครับ ได้ครับโอเคครับ เดิมนะครับผมรับประกันความเดิมให้ ถ้าไม่เดิมคืนเงินได้เลยนะครับ นะครับ เครื่องแห้ง สมบูรณ์ครับเพราะเราดูแล อย่างดีนะครับ โอเคสนใจก็ติดต่อที่ เบอร์โทรศัพท์ด้านบนนะครับ ID Line กับเลขเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ